สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แอมไทยมาร์เก็ตนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันค่ะ ก่อนอื่นเอกก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะคะว่าเราลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันยังไง ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะฉีดฟรีกันค่ะ เนื่องจากว่าเรามีประกันสุขภาพนะคะ ในการลงทะเบียนนั้นเอกก็ได้ติดต่อกับ Community Healthcare นะคะ หรือ Community Health Center ของเมืองที่อาศัยอยู่นะคะ เพื่อลงทะเบียนในการฉีดวัคซีนค่ะ โดยปกติแล้ว ช่วงนี้เขาจะให้คนที่อายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป หรือคนที่ทำงานในอาชีพที่มีความเสี่ยงสูง ได้ฉีดวัคซีนก่อนนะคะ โดยที่เอและสามีอยู่ในอาชีพกรณีที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ ก็เลยได้โอกาสในการฉีดวัคซีนค่ะ เราก็ทำการลงทะเบียนฉีดวัคซีนในวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ โดยลงทะเบียนวันที่ สิบสอง ก็มีโอกาสได้ฉีดวัคซีนวันที่ สิบสอง เลย แต่ว่าเราไปถึงสถานที่ฉีดวัคซีนแล้วพบว่าในวันนั้นน่ะวัคซีนที่จะใช้ฉีดเป็นวัคซีนของ Johnson and Johnson นะคะ ซึ่งสามีเอบอกว่าเอ่อเรายังไม่อยากฉีด Johnson and Johnson ได้ไหม เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่างั้นก็กลับไปแล้วก็ลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง เพื่อที่จะดูว่าในวันที่เรากลับมาฉีดอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาจะให้วัคซีนอะไรนะคะ เราก็กลับบ้านแล้วก็ไปทำการลงทะเบียนใหม่ค่ะ หลังจากที่เราทำการลงทะเบียนใหม่ เราก็ได้กำหนดในการฉีดวัคซีนคือวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ ซึ่งในเช้าของวันที่ สิบสาม เมษายน เราก็ได้ข่าวว่าประเทศสหรัฐอเมริการะงับการฉีดวัคซีนของ Johnson and Johnson เพราะว่ามีผู้ได้รับวัคซีนจำนวน หก รายด้วยกันที่มีภาวะลิ่มเลือดอุดตันนะคะ ซึ่งเราก็คิดว่าเออเราโชคดีนะที่เราปฏิเสธการรับวัคซีนของเมื่อวานไปค่ะ และวัคซีนที่เราทั้งสองคนได้รับก็เป็นของไฟเซอร์นะคะ ซึ่งจะต้องฉีดด้วยกัน สอง โดสค่ะ โดยวันนี้เป็นโดสแรก หลังจากที่เราได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะให้เรานะคะ นั่งรอดูอาการก่อน สิบห้า นาที จึงจะออกจากสถานที่รับวัคซีนได้ค่ะ โดยอาการที่เกิดขึ้นนะคะ โดยทั่วไปหลังจากที่เอและสามีได้รับวัคซีนแล้วก็จะมีอาการปวดบริเวณที่ฉีดวัคซีนนะคะ อาจจะมีอาการไข้เล็กน้อย แล้วก็หนาวสั่นค่ะ ส่วนตัวเอเองอะเอจะรู้สึกผะอืดผะอมอยากกินของเปรี้ยวๆ ก็กินเยอะนั่นเอง หาข้ออ้างในการกิน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เอกก็เอาประสบการณ์ในการขอรับวัคซีน แล้วก็วันที่ไปฉีดวัคซีนเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ เดี๋ยวพบกันใหม่ ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ